คนขายหลายๆคนเลยสามารถพูดไทยได้
ตลาดเบิ้ลขันใช่ไหมมินก็ไม่ค่อยทำแบบนั้นเวลา
ไม่ค่อยทำแต่ก็ทำ
ไม่ค่อยแต่ก็เคยทำใช่เพราะว่า
แต่ก็ทำผิดกฎหมายนะครับตำรวจดูด้วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sunshine Talks ไทยนะคะนี่คือมินค่ะแล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณ กวบ5 ปีนะคะสำหรับวิดีโอวันนี้มินจะมี guest พิเศษเป็นคนไทยเดี๋ยวจะคุยกันเรื่อง culture shock ของเขาเวลาเขาไปเวียดนามนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนชอบวิดีโอวันนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอให้มินด้วยนะคะโอเคค่ะมาคุยกันในวิดีโอวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่เบิร์ดกลับมาคุยกันกับมีนในวิดีโอวันนี้นะคะ
อืม
แล้วก็สำหรับวิดีโอวันนี้เหมือนที่มินบอกค่ะเราจะคุยกันเรื่อง culture shock ของพี่เบิร์ดเวลา ไปเที่ยวที่เวียดนามนะคะ
ไม่แนะนำฉันหน่อยเหรอว่ามาจากช่องอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ขอโทษแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับเป็นคนไทยในแคนาดาปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออล ก็มาจากช่อง BirdieCG ครับผมเดี๋ยวให้น้องมินใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอเคเริ่มวิดีโอดีกว่าเนาะ
ได้
สิ่งที่แปลกใจที่สุดเวลาพี่ไปเวียดนามก็คืออะไรนะคะ
อืม อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะแต่ว่ามอไซค์ที่เวียดนามเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยคืออยู่ที่ไทยเนี่ยก็คิดว่ามอเตอร์ไซค์ตามถนนเนี่ยเยอะแล้วนะโหไปเวียดนามนี่แบบคนละเลเวลเลยเออ
อ๋อ
อืม
มอเตอร์ไซค์เยอะใช่อันนี้ก็ถูกต้องก็เหมือนอะถนนที่เวียดนามเขายังไม่ได้แบบดีไซน์ develop เท่าไหร่แล้วก็มันไม่ได้มีแบบ
อ่า
transportation แบบ public transportation เหมือนdevelop เหมือนที่ไทยใช่ไหมคือ เขารู้สึกว่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์อะไปไหนก็แบบสะดวก
อืม
จริงๆเวลามินอยู่ที่เวียดนามมินก็ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเพราะว่า หนึ่งก็คือแบบขยันเวลามาก
น้องมินก็เป็นเด็กแว้นมาก่อนเนาะ
ๆเด็กแว้นคืออะไร
เดี๋ยวให้น้องไปหาใน Google ทีหลัง ให้งงไปก่อน พูดถึงมอไซค์แล้วเนี่ยตามถนนตามฟุตบาทเนี่ยที่ผมประหลาดใจมากก็เลยก็คือตามมุมของฟุตบาทเนี่ยครับมันจะเป็นโค้งๆเนาะน่าจะเหมือนกับ ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นฟุตบาทได้หรือเปล่าอันนี้ที่เข้าใจนะโอเค
อันนั้นจริงๆเดี๋ยวมิน research นะคะเพราะว่าไม่เคยถามตัวเองสิ่ง
อ่า
แบบนั้นนะคะใช่
อืม
เพราะว่าเป็นคนท้องถิ่นก็แบบบางทีเรารู้สึกว่าอันนี้ก็มันตั้งแต่แรกมันคือแบบนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เคยถามตัวเองด้วยเดี๋ยวถ้าคนไหนเป็นคนเวียดนามดูวิดีโอนะคะก็มาสอบแทนมินได้เลยค่ะ
อืมเป็นคนเวียดนามปลอมโอเค
ขอบคุณค่ะ Come on เวลา traffic jam เยอะมากอะแบบ ไปไม่ได้อะไรอย่างนั้นอะคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็เข้าไป
อืม ตาม
ที่ฟุตพาส
ฟุต ตามทางคนเดิน
ทางคนเดินใช่เขาก็เข้าไปทางคนเดินด้วยนี่คือผิดกฎหมายนะคะทุกคนจริงๆแต่
อ่ะ ผิดกฎหมายเหรอ
ใช่ผิดกฎหมายแต่คือถ้าอยู่ที่เมืองแบบใหญ่ๆเหมือนโฮจิมินห์อะคนจะทำแบบนั้นเยอะมากทุกคนจะเห็นแบบแล้วก็เห็นว่าเออวุ่นวายอะไรอย่างนั้นแต่คือถ้าเราไม่ไปทางนั้นนะเราจะไม่มีทางกลับบ้านได้
อ๋อโอเค
เพราะว่าแบบรถมันติดอะค่ะมันแล้วแต่คนนี่เพราะว่ามินก็ไม่ค่อยทำแบบนั้นเวลา
ไม่ค่อยทำแต่ก็ทำ
ไม่ค่อยแต่ก็เคยทำใช่เพราะว่า
ทำผิดกฎหมายนะครับตำรวจดูด้วยเนี่ย record on video แล้ว
ก็ใช่บางทีจะโดนจับนะคะเพราะว่าถ้าเห็นตำรวจอะเขาจะจับ
ที่พูดเนี่ยไม่ใช่หรอกแต่คือที่มุมโค้งตามฟุตบาทเนี่ยคือแบบ ไม่เข้าใจว่ามีไว้ทำไมเพราะว่า ถ้าสำหรับคนเดินเนี่ยผมเนี่ยแทบจะสะดุดล้มหลายครั้งมากเลยเพราะว่าไม่ชินกับ
อืมอืม
ฟุตบาทที่มันโค้งตรงมุม โอเคสิ่งที่ผมประหลาดใจต่อไปนะก็คือเวลาที่ผมไปตามร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะที่เราไปที่เหมือนกับตลาด
อืม
ที่ใหญ่มากๆเลยในโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยไปเดินซื้อไปเดินดูของกันอะไรกันเนี่ย
อืม อืม อืม
คนขายหลายๆคนเลยสามารถพูดไทยได้
อืม อืมตลาดเบนถันใช่ไหม
น่าจะใช่นะผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อืมอืม อืมคือตลาดเบนถันเป็นจุดท่องเที่ยวที่แบบดังสุดๆที่โฮจิมินห์อ่ะ
ของขึ้นชื่อ
ใช่ใช่ เวียดนามกับไทยอ่ะตอนนี้แบบเขา encourage คนที่ไปเที่ยวใช่ไหมคนเวียดนามก็ไปเที่ยวที่ไทยเยอะมากแล้วก็เห็นคนไทยพูดภาษาเวียดนาม
อืม
เยอะมากมินก็แบบแปลกใจด้วยแล้วเวลาคนไทยไปเวียดนามก็เห็นคนเวียดนามแบบคนขายขายของแม่ขาพ่อขาแบบ พูดภาษาไทยได้เขาอาจจะพูดไทยได้ แบบเกี่ยวกับเรื่องขายของใช่
การค้า การค้าเนอะ
อืมอืมอืมแต่ถ้าแบบพูดคุยกันแบบเยอะหน่อยอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่
คือประหลาดใจตรงที่ว่าเวลาเราไปเที่ยวกันเนอะเราไม่ได้พูดภาษาไทยเลยเราพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วอยู่ดีเขาพูดภาษาไทยใส่เราเลยอันเนี้ยคือแบบ
อืม อืม
Amazing มากสำหรับผมนะ
จริงๆมีหลายคนบอกว่าหน้าตามินดูเหมือนคนไทย แต่มินไม่เชื่อนะคะ
หน้าน้องเหมือนคนไทยไหมเดี๋ยวให้ ผู้ชมคอมเมนต์หน่อยละกัน
โอเคโอเค
แล้วก็แนะนำนะตลาดนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ตลาดเบนทันค่ะ
ตลาดเบนทันโอ้โหของก๊อปเยอะมากเลยครับถูกมากดีมาก
อืม
ต่อไปนะสิ่งที่ผมประหลาดใจมากเลยก็คือ ที่เวียดนามมีกาแฟอเมซอนด้วย คาเฟ่อเมซอน
อ๋อ
ไม่นึกว่าจะได้เห็น โลโก้อเมซอนที่ประเทศเวียดนามแล้วกัน
Amazon เขามาเวียดนามประมาณ2-3 ปีแล้วค่ะ
อืมแล้วก็ดูดีมากเลยนะเหมือนกับเข้าสตาร์บัคอะไรที่ไทยเลย
เคยกิน
ได้ดื่มบ่อยไหม แล้วเหมือนกับว่าเขาจะมีเมนู เหมือนกับเมนูพิเศษที่เป็นเมนูคล้ายๆกับของไทยผสมกับเวียดนามด้วยไม่รู้เคยลองหรือเปล่า
เออ คือเขามีเมนูที่เป็น ชามะนาวต้มยำอะไรอย่างนั้นนะคะ <laughs> แต่มินไม่เคยกินเพราะว่า ครั้งที่แล้วอะค่ะมาแล้วเขายังไม่ได้เปิดเมนูนั้นมาขายก็เลยแบบยังไม่ได้ลองชิมแต่ถ้าทุกคนไปโฮจิมินห์แล้วก็เห็น
อืม
Amazon ก็ลองชิมได้นะคะร้านของเขาอะดูดีกว่าที่ไทยดีกว่าเยอะมากเพราะว่า แบรนด์ยังใหม่ที่เวียดนามไงเขาก็อยากทำ
อืม
branding อะไรเยอะแยะแล้วก็คือวัฒนธรรมของไทยอะที่เวียดนามตอนนี้มันโอเคมากมันแบบ กำลัง developing อะค่ะเพราะว่าลาคนไทย
อืม
ที่เข้ามาประเทศเวียดนามมาเยอะมากแล้วก็คนชอบดูอะไรอย่างนั้นเขาก็เลยแบบชอบวัฒนธรรมไทย แบรนด์ของไทยเข้ามาตลาดเวียดนามเยอะมากด้วย
โดยเฉพาะ boy love อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่บอลเลย
อุ้ยยา
เนี่ยมินก็เป็นแฟนบอลเลิฟด้วยนะคะ
ต่อไปนะเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องอาหารมากดีกว่าที่ผมประหลาดใจมากๆเลยก็คือก่อนที่ผมจะได้ไปที่เวียดนามเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบทานเมนูก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่าบุ๋มบ่อมากๆเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะที่จะเผ็ดๆหน่อย
อืม อืม
แต่พอผมไปที่เวียดนามเนี่ยรู้สึกว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวของเวียดนามเนี่ยเยอะมากเลยแล้วเมนูที่ผมชอบเนี่ยบุ๋มบ่อเนี่ย ผมชอบน้อยที่สุดเลยนะที่กินที่เวียดนามเนี่ยผมชอบอย่างอื่นมากกว่าเยอะเลยโดยเฉพาะเมนูที่ชื่อว่าบุ๋นบุ๋มบุ๋มเรียว
บุ้มเรียวอืม
บุ๋มเรียว
อืม
ซึ่งจะเป็น คล้ายๆบุ๋มบ่อแต่ว่าจะมีในความรู้สึกนะมีสมุนไพรมากกว่าแล้วก็มีเมนูหนึ่งที่แปลกมากเลยก็คือ หอยทากสับ กับหมูแล้วก็
มี tomato ด้วย
ก็มี tomato ด้วยก็คือทำเป็นสับแล้วก็ปั้นเป็นก้อน
ใช่ อืม
แล้วก็เอามากินเอออร่อยอร่อยมากเลยถ้าเกิดเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ไปก็แนะนำให้ลองดู
อืม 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 ที่เวียดนามมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเยอะมากใช่ไหมแต่นอกประเทศเขาจะทำพวกอาหารนั้นไม่ได้อะไรอย่างนั้นเพราะว่าต้องการ
อ่า
ingredient ที่แบบพิเศษอะไรอย่างนั้นหน่อยแล้วก็ทำยากหน่อยแล้วก็
อืม
คนอ่ะก็รู้จักเฟอเยอะมากแล้วทำไมเขาต้องทำอย่างอื่นที่ขายอาจจะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น
คิดว่ามันทำให้การค้าขายยุ่งยากขึ้นด้วยเนาะเออ
อืม ใช่
อย่างที่ผมเจอที่แคนาดานะในร้านอาหารเวียดนามอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ที่เขาขายเฝอแล้วก็บุ๋มเบาะด้วยเนี่ยเขาใช้
อืม
น้ำซุปเดียวกันเลยแค่ปรุงเพิ่มขึ้นนิดนึงให้เป็นบุ๋มเบาะเท่านั้นเอง
อืม หนูว่าไม่ใช่นะเพราะว่าการทำเฝอซุปเฝอกับซุปปุ้งบ่อมัน
หมายถึง อืม
ต่างกัน
ใช่อันนั้นคือที่เราพยายามจะพูดก็คือเหมือนกับว่าทางร้านอาหารเนี่ยเขาพยายามทำให้มันง่ายขึ้นขายเฝออยู่แล้วอ่ะก็เพิ่มบุ๋มบ่อมาเขาก็ปรุงนิดหน่อยให้มันคล้ายๆบุ๋มบ่ออะไรอย่างนี้ในความรู้สึกเขาก็เลยไม่ได้เมนูเขาเลยไม่มีเมนูก๋วยเตี๋ยวอื่นมาก
มากๆอ๋อ หรอ
ต่อไปนะครับสิ่งที่ผมประหลาดใจมากๆเลยก็คือเรื่องเสียงเพราะว่าผมรู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยทั้งในเมืองตามร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเสียงคน ในสถานที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างดังมากเลย
อืม
ซึ่งผมเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเสียงแล้วกันเพราะงั้นเนี่ยผมจะรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ทันทีอะเวลาที่เจอ
Noise pollution ที่เวียดนามก็ข้างๆแบบแย่นะคะทุกคน
อืม ทำใจนิดนึง
ทำใจใช่ใช่เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือวัฒนธรรมของเวียดนามอะเวลาเขาพูดคุยกันนะเขาก็เสียงดังอยู่แล้ว ไม่ได้โกรธเราอะอะไรอย่างนั้นนะคะ
มันเป็นวิถีชีวิตของคนเวียดนามซึ่งไม่ได้มีอะไรหรอกแค่รู้สึกว่าเสียงดังกว่าปกติเท่านั้นเอง
ยังไงนะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเขาบีบแตรเยอะใช่ไหม
ใช่ตามถนนเนาะ
ก็ทำใช่ก็ทำให้เสียงดังด้วย
อืม
ก็คืออันนี้คือคำถามที่ทุกคนถามมินเยอะมากเลยว่าทำไมคนเวียดนามแบบบีบแตรเยอะขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นว่าก็คือมีโมไซค์เยอะ ก็เลยแบบtraffic มันวุ่นวายเพราะว่าโมไซค์เยอะไงเขาก็ต้องใช้แตรเยอะ
อืม อ่า
อืม
ลมแรงมากเลย
ว้าวใช่ ต้องบอกว่าบางคนอะที่เวียดนามเขาไม่ได้เรียนกฎหมายสำหรับการ traffic กฎหมายของ traffic อะไรอย่างนั้นเท่าไหร่
อ่า
ก็เลยแบบเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องระวังแล้วก็เราต้องบีบแตรเวลาเราอยากผ่านหรือว่าข้ามถนนอะไรอย่างนั้นเพื่อจะให้คนเขาแบบpay attention หน่อยอะไรอย่างนั้นด้วยบีบแตรจริงๆวัฒนธรรมนั้นอะทำให้เราอะไม่ได้มี accident เยอะขนาดนั้น
อ่า
ที่เวียดนามถ้าเวลามี accident อะไรอย่างนั้นอะก็ rating สำหรับ การเสียชีวิตมันก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้
อืม
หมวกกันน็อกแล้วก็เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เร็วเกินไป โอเคค่ะขอบคุณมากที่พี่เบิร์ดมาคุยกันกับมีนิโววันนี้นะคะ
ยินดีมากเลยครับเหมือนโดนบังคับมาเลย
โอเค
ก็ขอบคุณที่ชวนมาคุยกันในวันนี้นะพูดคุยกันสนุกมากเลย
อืมโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอวันนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากให้มีนอธิบายหรือว่าพูดคุยกันกับเพื่อนก็มาบอกมีด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามน้องมินด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ช่อง YouTube ของพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
BirdieCG
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องมินบังคับให้ผมพูดว่า เดี๋ยวเธอไปตัดเอาเองได้ป่ะ